สวัสดีค่ะ วันนี้ปุ้ยจะพาไป รีวิวนะคะ เค้กก้อนนี้ค่ะ พูดถึงหนังเรื่องผู้กองยอดรักค่ะ เชื่อว่านะคะหลายคนต้องรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ค่ะใครไปไม่ได้พี่ติ๊กกัญญารัตน์ของเรานี่เองค่ะ ตอนนี้นะคะพี่ติ๊กก็ไปทำรายการเกี่ยวกับการท่องเที่ยวต่างแดนนะคะ เป็นการเปิดประสบการณ์ที่ประเทศญี่ปุ่นนะคะ และไม่น่าเชื่อค่ะว่าวันนี้นะคะชูการีได้มีโอกาสทำเค้กให้พี่ติ๊กกัญญารัตน์ด้วยค่ะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะลงรายละเอียดเค้กกันเบอร์ไหนนะคะ เค้กก้อนนี้นะคะถูกตกแต่งในให้มีกลิ่นอายเจแปนสุดๆนะคะ กับธีมศาลเจ้านะคะ โดยมีเสาโทริอินะคะ เสาสีแดงๆเนี่ยค่ะ เราลงรายละเอียดตั้งแต่เสาสองต้นนะคะ ท่อนไม้ต่างๆ แล้วก็ป้ายศาลเจ้าค่ะ แล้วก็มีพี่ติ๊กนะคะใส่ชุดกิมโมโนค่ะ แล้วก็รายละเอียดที่เราเก็บก็จะในเรื่องของทรงผมรายละเอียดชุดนะคะ แล้วก็ detail ต่างๆค่ะ ให้มีความสมจริงสมจังแล้วได้กลิ่นอายญี่ปุ่นสุดๆนะคะ ตัวเค้กนะคะก้อนนี้เราใช้สีขาวค่ะ แล้วมีการตกแต่งขอบนะคะ ให้เหมือนกับเงาสะท้อนนะคะ แสงอาทิตย์ในยามอัสดงค่ะ และนี่นะคะก็คือเค้กวันเกิดปี 2020 ของคุณติ๊กกัญญารัตน์ค่ะปุ้ยขอให้คุณติ๊กนะคะมีความสุขและก็สมหวังตลอดไปค่ะ